โอเควันนี้ผมอาจจะยืดแขนก็ได้เพราะว่า คือตอนนี้คือผมหลังปวดผมบอกว่าให้มันหลังตรงได้ ซึ่งโคตรเจ็บเลย วันนี้เราการเล่นอย่างนี้นี้กัน นั่นคือส่วน แล้วใครมันดูดบูดีวะเนี่ยไม่ใช่ไหมกูเงยไงเหี้ยกันนะ แล้วจะมีใครเข้ามั่งเนี่ยเหี้ยเอ้าเหี้ยอีก กูเห็นคนเดียวไอ้เหี้ยใช่ไหมแล้วกูเนี่ยแล้วกูมาคนเดียวแล้ว โอ้โหไม่รู้สึกใจกูเลย ตอนนี้กูกลายเป็นคนแล้วกูตายกูจะบอกด้วยตรงนี้ ไปไปเลยคือว่าหนึ่งเลยมีคนดูดยาไปแล้วกูโคตรเหม็น กูอยู่คนเดียวอะไร รับคำเสียงเสียงนะคะอ๋อ
Can I get a number two, please?
ฉันขอหมายเลขสองได้ไหมโอเคหมายเลขสอง ชิวหมายเลขสองก็คือ ห้องกระทอด โอเค เอาไปกี่ทอด โอเคไปต่อ
Breaking news. Several barrels of radioactive waste were stolen from the local power plant.
ดูว่าจะมีแก๊สพิษประหลาดที่กำลัง
These barrels are very dangerous, so please be on alert.
กระจายกระจายมีโนนนี้บนให้ทุกขั้น เอาความทัน นายเป็นหน้าน่าน่าจะลาสักมั้งสารัตน้อยกว่านักขวัญเงี้ย แล้วโอ้ยค่ะโอเค สามโอเค อาจจะโนสามก็คือโดนัท โอ้ แล้วถ้าจะมีเฮียมันเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหนูหนู เฮ้ยพวกหนูเดี๋ยวว้าวกูดูในการที่กูต้อง โขกอยู่นี้ เคย เคยเอาสีเดี๋ยวหนู เออ กูชวน มาดิไอ้พวกหนูแบกกูจะทำโทษเคีย กูจะทำหนูเด็กเฮีย กูจะทำหนูไอ้ขี้พวกนี้ เออทำหนู เดี๋ยวก็ไปกูทำยังไงให้ ไอ้วะ วัด ตีเฮียอะไร โอเค ฉันนั่งซ้ำไป ก็ป้า เอ๊ะ เออยูโอเค มากกว่าข้างหน้า เดี๋ยวนะ นี่มันคนสร้างเด็กหรือดีกว่าทำไมให้เขาเด็กเองก็ซื้อก่อน เธอแรงนี่มันหวานแบบ ข้างนอกเป็นอย่างน่ากลัวเลยใช่ การ วางของฉันได้ดิน นี่ นี่มึงแน่ใจใช่ไหมเนี่ย มึงดูนี่ดิคุยไปก้อนหนึ่งไงเฮีย ว่าจริงดิ การกลายพันธุ์ โอ้ โทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้โอเค
You've got mail.
ทำไมต่อ ได้ไหน รับแฮมเบอร์เกอร์เศร้าจากชัดเจดิน นี่คือ <laughs> กูเสียแล้วนะนี่ นี่เชี่ยอะไรเนี่ย มันมีคนเอา แล้วใครมัน มึงคิดว่ามึงเป็นทิมโมตี้เหรอไอ้เหี้ย นะมึงคิดว่ามึงเป็นลูฟี่เหรอ มึงมาเหยียบแฮมเบอร์เกอร์ของกูหรอพ่อมึงอีกแล้วมึงเขาโทษแน่ก่อนเนี่ย โทษมันเรียกว่าตีนกูอีก เชิฟ ค่ะโอ้โห นี่มันแน่ใจใช่ไหมเนี่ย โอ้เขียวจีเลย โอ้โหเบอร์เกอร์เศร้า อืมมึงเรียบร้อยเชี่ย เนี่ยไอ้โอ้ยเบอร์เกอร์ดีกว่า เดี๋ยวกูสวัสดีด้วยเข้าไป แล้วก็ลองผสมให้ดูว่ามันมันจะเอาอะไรไหม ค่ะ
Uh, let me try the new Sad Burger.
ฮะ ปึ้ง รอบที่สองนะ เราเอาเบอร์เกอร์ธรรมดาไหมเบอร์เกอร์ธรรมดาเนี่ย น้องเฮีย เลย
A local campsite was attacked last night. Witnesses say that they saw some kind of mutant with big eyes attack them from the woods.
มีคนหายตัว ไปในป่าลึก
If you have any information, please call the police.
น่าจะเป็นนายพรานนะถูกฆาตกรรมโดย ค่ะ
Hey, I like your new mascot. Yeah, the burger guy with the big eyes. Oh wait, he's coming to me right now.
ฮะ เฮ้ยเชี่ย อะไร มาดิฆ่าตายเลย คนหายใจแล้วกูคนเดียว แล้วกู กูเชี่ยวะน่ะ ไอ้เหี้ย กูเชี่ยอะไร กูเหี้ยอะไร กูจะทำสีเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไร ไม่ได้ไอ้เหี้ยควรตายด้วย คืนที่สาม วันเกิด จำเหตุการณ์เมื่อคืนไม่จำไม่หยุดเลย แล้วขนาดหายตัวไปแล้วเหรอ แล้วแต่ไปเฮียทำไม โอเค
Hey, can you watch my cat for a second? I'll be back in like a few minutes.
ไปก่อน เชี่ย นาย พีเอส อ่านแล้วกันช่วยเราอ่านแล้วกัน โอ้ กูเพิ่งดูน้ำตีกูตายด้วย เออใช่ไหมเออใช่ไหม เออใช่ไหมกูเล่นหมดไหนอะไรวะ กูเล่นอะไรไหนก็ได้เล่นไหนก็ได้วะ เมื่อกี้กูเห็นนะว่ากูไม่สต็อปอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวคนไทยเหรอเฮ้ยน้องพี่คนไทยเองน้อง ไทย กูคือไทย กูคือไทย ไทย อ้ายคือคนไทย แล้วกูจะเล่นหมวดสองด้วย โอเคใช่ไหมเอากลับจะมีคนเล่นกับผมแน่ฮะ ถ้าเกิดใครเจอคลิปนี้ก็บอกผมด้วยเลยครับนะครับผม คุยกันหนึ่งไว้ เอ้ยเบคอนมึงเข้ามาไหม ไอ้เหี้ยตัวสูงกูดิ ชิงโซเชียส ซึ่งเริ่มมาแล้วไม่เหมือนกันคือ ตัวของผมกูก็ดูเข้าไปก็ตัวกูเหมือนสูงแต่ในความเป็นจริงตัวกูก็เตี้ยเลย เอ้า จิจี้ คนเอิญคนอื่นก็ชั่วโมง เย้กูกลายเป็นคนปกติ กูคือลุงพี่เว้ย กูคือลุงพี่ใหญ่สุดเว้ยกูตัวใหญ่สุด แล้วก็ต้องค้าได้กูเคยทำมาก่อน
Can I get a number two, please?
ปกติ ปกติ มันจะมี อ้อเนี่ย นั่นนะ อร่อย ฮะ มึงเอาไปได้อะไรนะกูลืม น่าจะมาเลขก่อนใช่ไหม เอา นี่ ห้องแช่แข็งมีคนตาย
Breaking news. Several barrels of radioactive waste were stolen from the local power plant.
โอ้ ไม่คนกันเลยเหี้ยอะไรแต่กูลืม เลย
These barrels are very dangerous, so please be on alert.
ใครขับคนอื่นบอกบอกกูด้วยกูฟันแท้จะไม่ทัน แปลออกนะแปลออกแต่กูแปลไม่ทัน แล้วคือที่จะพูดไปคือ
Let me get a food number three.
คนจำนวนสามเคยได้เลยเฮ กูมีไอ้นี่อยู่เอาคำไฟเดอิซิเบอร์เสียงกูบอดจึงเป็นกูมีชิคเก้นสตีฟเล่าชิคเก้น
You've got mail.
ใครกินไก่ชิคเก้นมั่ง ทำมาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ มากูจะต้องดันหนูนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ ที่แล้วแล้วกูโดนน้ำอัดกูตาย นี่คือน้ำอ่ะไอ้เหี้ย คือจริงๆกูน่าเป็นโรคไอ้ที พยาธิ นั่นคือตัวเหี้ยเลย ชื่อไอ้ รับออเดอร์ค้าแล้วครับ สวัสดีครับนี่เว้นควาย ครับ
Hey, I'm here to deliver the new Sapper. Your boss told me to leave him out here and he'll grab 'em.
อ๋อ เบอร์เกอร์ใช่ไหมเนี่ยมากูจำได้ว่ามันกลายพันธุ์ในใครไม่รู้ และคือผู้คุยไม่ให้กู และคือผู้หญิงให้ผมไปด้วย ช่างแม่งเถอะ กูคือลุงพี่ เมื่อกี้เสียงอะไรจะเกิด โอ้โห คือผู้หญิงคิดว่าคือผู้หญิงให้ผมไปเพราะว่า การกลายพันธุ์ ว่านะว่ากูออกไปซัดแม่งนี่แหละ ไอ้เราจะขี่มันตีกู
You've got mail.
กูตดแป้วใครพูดไว้ยี่กูตบหน้ามึงนี่เนี่ย โอ้ก็นี่คืออะไร มันแค่วาวเหรอ แล้วบักก็ชอบกับชั้นใต้ดิน เฮ้ยเชี่ย กูได้กะ โปะในกะเอาไประบุ แล้วโอเดอร์ค่ะกูเบอร์เกอร์เศร้าเลย
Let me get the new sad burger.
ไอ้เบอร์กินเบอร์เกอร์เศร้าไหมเนี่ยเบอร์เกอร์เศร้านะให้มึงเนี่ยเอาไหมเอาไหมเหี้ย ให้เบอร์เกอร์เขาใช่ไหมเฮ้ ไอ้คันสีฟ้าตะกี้มันกลายพันธุ์เกือบแตกกูแหละ แม่กูชอบกินไอ้นี่เลย จะมีเหี้ยลงไปมึงแดกเปิดมึงแดกเหี้ยไหมแม่ แล้วเอาไปค่ะ
Uh, let me try the new sad burger.
เออพี่ครับ พี่ คือพี่ พี่รับออเดอร์คือพี่ คือพี่กินหลายรอบแล้วนะพี่ไอ้คันสีฟ้านี่ กินหลายรอบเหมือนกัน
A local campsite was attacked last night.
ไม่กู หายตัวไป
Witnesses say that they saw some kind of mutant with big eyes attack them from the woods. If you have any information, please call the police.
กูเล่นหูแตกเลย เขาจะไป
Hey, I like your new mascot. Yeah, the burger guy with the big eyes.
มึงไหวไหมเนี่ย
Oh wait, he's coming to me right now.
มึงโลมึงเต็มไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียอะไรวะ มาดูดิเฮ้ยดูเร็วมาพุ่งจะตามพี่มาน้อง ตามพี่มาน้องเฮ้ยไม่รู้ตัวกันตัว จะคุยยิ้มใส่กันแล้วไหมเฮีย มาดิ ตามพี่มาน้อง มา ไม่วะไม่วุฒกันตัว อยู่ที่ได้ที่พี่กวาง หนี ไอ้น้องมาแล้ว เฮ้ยอะไรกู ช่วยด้วยช่วยด้วย กูเยอะกูเยอะ กูที่ไอ้มาดิ กูฟาดมึงนะกูฟาดมึงนะกูเข้ามากูฟาดมึงนะ กูฟาดมึงนะ ใจไม่ทัน ทุกทีวะ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าใจเกิดไม่ทัน แว่งแว่ง คือตอนสอบเป็นไง เอาแค่นั้นตกใจตอนที่โดนเกียนด้วยกัน เดี๋ยว โอ้แมว กูรู้ทันทีได้ว่ามันจะระเบิดใส่หน้ากู ไหนวะ
You've got mail.
อะไร อะไร ไม่หายไปไหน ไอ้ที่สองมันมันทำอะไรแมว ล็อกประตู มาใช่ไหม ใคร ใจดี เอ้ยไปไป ไอ้ไปไปไง ไอ้รู้ที่มันไปแบบใครน้อง มาของแท้ ใช่ ส่งใครสักคนไป ไป เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ ใช่
You've got mail.
มึงเข้ามาทางนั้นสิ ไม่นะน้อง น้องตายแล้ว ต้องให้กูจับมึงทำสเต็กอีอ่ะ ไอ้มันหนูเดียว อันนี้ มานี่ นี่มานี่นี่ นี่ นี่ ไอ้แม่มันสมองอะ กูตายไอ้เหี้ย กูกล้ากูจิตใจไม่แข็งนะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ มึงไปดิมึงกล้ากลัว ไอ้พวกหนูนี่มันกลายพันธุ์ใช่ไหม เหี้ยเนี่ย แล้วคารถเข้าไปแล้วอ่ะ ไม่เอาเลย อะไร เข้าใจว่าเชี่ยอะไร เชี่ย เอเลี่ยน กูจะบอกพี่เอเลี่ยนว่าว่าพ่อแม่งเอเลี่ยนตายแล้ว เออมาขอพี่มา เอแล้วนะเก็บละ ไอ้วะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
Hello, employee. First, we are going to deal with you. Then we will take over the restaurant.
ขอร้องเลยมึงใคร เนี่ย
After that, it's game over. You will live there forever.
เฮ้ยเลยก่อนด้วย กู เอส ซีพีเรียน
And there's nothing you can do about it.
ด้วย
Goodbye.
เฮ้ยกู เอส ซี พี เรียนด้วย ทำงานแขนกูยาว ใช่แขนกูยาว เออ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  ไอ้พวกนั้นกูเว้ย ว่ามันจะเป็นห้องเขา อืมอืม มันเข้าไปนะ ไม่แน่ มึงสักมึงมึงศึกษาสบายกดนั่นแหละไอ้เหี้ย แม่งเจอไอ้เลื่อนมากูเอาไอ้สารใบกดยัดปากเลย แล้วเข้ามาไหน อืมเคโคตร นะคอกูเจ็บ รู้ที่ผมไม่พูดอะไรนะ ใช่ไหม กูเจ็บคอไอ้เชี่ย เอ้า จบแล้ว โอ้ จบแล้วเว้ย yes ว้าว ก็ ก็นี่คือน้องตีสิบสองแล้วก็น้อง P O W E R ครับผม ที่เล่นกับผมวันนี้ในวันนี้ ซึ่งก็ คุณน้องไม้กับผมขอบคุณครับแล้วก็กลับเลิกกันแล้วก็กลับ เอ่อขอให้ออกเลยนะเพราะว่านี้ เขาจะให้รู้กันว่าผมไม่ค่อยดีใช่ไหมที่ผมรู้ ซึ่งก็นี่คือสำหรับเบอร์เกอร์เศร้า อยู่บอ ไม่น่าอยู่ ไม่น่าอยู่ ดู โอ้ดูแล้วแต่เอิมเอสคนนี้กัน เอสไป เอสเพื่อน โอเควันนี้ครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บาย อย่าลืม แล้วก็สำหรับสองคนนี้ก็ขอขอให้ทุกทุกคนสองคนนี้ดูคลิปผมด้วยครับผม ก็กูดบอย ร่างใหญ่ เป็น ไปให้ ไปเล่นแมปผีอีก เหาะแมปกัน เมื่อกี้กินไส้หลอกกอกอยู่อ๋อ กูก็ว่ามันมันน่าต้องฉี่หรือมันขี้หรือว่ามันลากส้วมอยู่หรือว่ามันแตกน้ำหรือว่าทำเหี้ยก็ได้ที่มันทำให้ถูกใจ